เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิ พร้อมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิ และผู้เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เนื่องในโอกาสครบ หกสิบ ปี วันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ และพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มเครื่องหมายมูลนิธิ เหรียญทองคำที่ระลึก และหนังสือที่ระลึกครบ หกสิบ ปี วันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิ จากนั้นพระราชทานเข็มเครื่องหมายมูลนิธิแก่คณะกรรมการบริหารมูลนิธิผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัด เจ้าหน้าที่มูลนิธิที่ปฏิบัติงานเกิน สิบ ปี และพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติแก่ผู้มีอุปการะคุณที่ให้การสนับสนุนมูลนิธิ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า จากเหตุการณ์วาตภัยพายุโซนร้อนแฮเรียตที่พัดเข้าแหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถานีวิทยุอสประกาศเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา บริจาคทรัพย์และสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย เมื่อนำเงินบริจาคไปช่วยเหลือประชาชนระยะแรกแล้ว ยังเหลือเงิน สาม ล้านบาท จึงพระราชทานเงินเป็นทุนประเดิมก่อตั้งมูลนิธิ และจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก ชื่อมูลนิธิหมายความว่าพระราชาและประชาชนอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับมูลนิธิไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ และทรงดำรงตำแหน่งพระบรมราชูปถัมภก เพื่อสืบสานรักษาและต่อยอด การช่วยเหลือผู้ประสบภัย และพระราชทานแนวทางการปฏิบัติในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้เป็นระบบ รวดเร็วและไม่ซ้ำซ้อนโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยพื้นที่ต่างๆ ให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัยไปแล้วกว่า ห้า ล้านครอบครัวรวมกว่า สิบแปด ล้านคน ด้านการศึกษามีนักเรียนได้รับทุนการศึกษาพระราชทานเพื่อการสงเคราะห์ สี่พัน เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คน อันหนึ่ง ในโอกาสครบ หกสิบ ปี พระราชทานกำเนิด พระบรมราชานุญาต ให้จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดราคา ยี่สิบ บาท ด้านหน้าเหรียญมีพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านหลังมีตราสัญลักษณ์มูลนิธิ พร้อมข้อความแสดงการครบ หกสิบ ปี โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทความว่า
มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาพบกับทุกท่านในโอกาสที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เจริญยั่งยืนมาครบ หกสิบ ปีในวันนี้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้ปฏิบัติบริหารงานเพื่อสนองและสืบสานพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยดีตลอดมา การดำเนินงานของมูลนิธิที่ได้ให้ความช่วยเหลือทั้งระยะสั้นและระยะยาวแก่ผู้ประสบสาธารณภัยและผู้ได้รับผลกระทบนั้น มีผลสัมฤทธิ์เป็นที่ประจักษ์มาช้านาน นับเป็นอนุสรณ์สำคัญของความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน สงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันเสมอมา ทุกท่านจึงควรจะได้ภูมิใจและร่วมกันปฏิบัติพัฒนางานของมูลนิธิให้ดำเนินก้าวหน้ายิ่งขึ้นสืบไป ขอแสดงความชื่นชมยินดีด้วยอย่างยิ่ง และขออำนวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน